กูมาแล้วเพื่อน เปิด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  ทำการทำการ ชับ ชึบ วัน ชับ ชับโอ้โห ไอพวกหัวครวย มาดิไอ้เหี้ยจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหนฮะ <laughs> โอ้ เอามันพวก โอ้ เย็ดแค่อีสัตว์ โอ้ โอ้ ฮึบโดนกูดีที่นี่โดนกูดีที่นี่เออมาดิ รออยู่เนี่ย ซึบปึ้ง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 ซับแม็กอืมแม่งไม่แตกเว้ย ไม่แตกก็ตามแม่งดี มึงโดนกู มึงโดนกูเฮียอะไรแกเฮียอะไรเฮียอะไรแก อืมไอสัตว์ห้าวนักเหรอเย็ดแม่ อืม หืมห้าวนักเหรอ ห้าวนักเหรอเย็ดแม่ฮะมึงห้าวนักเหรอฮะเฮ้ยชิบเฮ้ยชิบ เดี๋ยวกูจัดการมันเองเพื่อนเออ อืม มึงซ่ากับกูเหรอฮะฮะว้าย ยูชูชู อ่าโดนหมดตีอ่ะกูบอกเลยโดนหมดไอ้สัตว์กูบอกเลยโดนหมด <laughs> โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กับเกม rov นั่นเองนะ คือบอกเลยว่า กูอยากเล่นตัวนี้มานานแล้ว อาร์ โอ อี <laughs> คืออยากเล่นมานานแล้ว <laughs> แบบเล่นไม่เป็นหรอกแต่อยากเล่น <laughs> มา เออ เออ อืม มาลุยไปเรื่อยๆแป๊บนึงออกรองเท้า โอเค มา บอกเลยว่าเล่นไม่เป็นนะครับคุณผู้ชมถ้าผมเล่นกากก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขอดูเข้ามานิดๆหน่อยๆว่ะ ได้การอยู่ <laughs> อืม เอาดิ เอาดิพวกหนูทั้งหลาย เอาดิ เอาดิเออเออ เออเออเลย เอามาดิ เอามาดิ เอามาดิโอ้ยเฮียเอ้ยอันตีไม่ติด <laughs> แม่ง ห้าวไปนิดนึงว่ะ โอ้ย <laughs> มาแล้วเพื่อน เปิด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  ทำการทำการ ชับ ชึบ วันชับ ชับโอ้โห ไอพวกหัวครวย ต่อดีไหมเนี่ย <laughs> นี่ไง มันมาหลังแต่มันก็เก็บเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้โหเสร็จกูแน่พวกมึง มาดิไอ้เหี้ยจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหนฮะ <laughs> โอ้หนีไวเลยนะพวกเหี้ย เงา เอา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  อืม วับ เฮ้ย เกือบตายแล้วกู หิวหิวมา จับ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยห้าวเหรอ <laughs> ห้าวเหรอเฮีย โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เราแม่งห้าวไปนิดนึงว่ะ เอาละครับจังหวะนี้ยีน่าว่ายังไงครับโอ้โหครับอีชาเข้าไปแล้วจังหวะนี้เสร็จครับโอ้โหแล้วฟาริติโลเข้ามาลำจังหวะนี้ว่าไงว่ายังไงว่ายังไงครับโอ้โหมีการฮิวสวนแต่จังหวะนี้ครับฟาริติโลนำหมดแล้วนะครับแต่เอลสุเดินมาทำไมโอ้เอาเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เอาดิ จะไปไหนจ๊ะหืม จะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจ๊ะฮะ อืม เอาดิ สไตล์กูก็มั่วๆไปอย่างนี้แหละมาได้ดาร์กแล้วเว้ย แหม ถ้าไม่ได้ object เนี่ยเราจะโดนด่าแล้วนะคุณผู้ชม อืม ชิว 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 กูต้องการผู้ช่วยตีว่ะ ใครก็ได้มาช่วยกูตีหน่อยดิ เน็ตปิง <laughs> ไอ้เหี้ยพอตายแล้วเน็ตปิงตลอดเลยนะพวกมึงนี่ <laughs> เอื้อ เอื้อ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง เอามันพวก โอ้ เย็ดแค่อีสัตว์ ตายตายตาย อืมห้าวจังเลยวะเออห้าวจังเลยวะ ไหนดูสิ โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบเหี้ยแล้วกู <laughs> ขอเล่นแล้วกัน ติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ แม่งกูติดเหี้ยอะไรวะ โอ้ โอ้ เกมมุคุย เน็ตเน็ตเหรอวะ โอ้ ไป ปล่อยลูกน้องไปเรา เดี๋ยวยี่ฟอร์เรนเจอกู เปิดแม่งก่อนเลยสัส <laughs> โอ้ โอ้ ฮึบโดนกูดีที่นี่โดนกูดีที่นี่เออ ไหนใคร มาดิ รออยู่เนี่ย ซึบปึ้ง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 ซับแม่งอืมแม่งไม่แตกเว้ย ไม่แตกก็ตามแม่งดี <laughs> อย่างมั่วเลยวะเฮีย เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับยีน่าครับปะทะกับลิเลียนะว่ายังไงครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ ทีมกูคลิปไม่มีเลยเฮ้ยมึงไม่ดันคลิปล่ะโอ้ ไม่กอด เอาแล้วยืนนิ่งทำไม <laughs> อย่าบอกนะว่าเด็ดปิกอีก <laughs> เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้มาทอนเริ่มโดนเข้ามาแล้วจังหวะนี้โดนทำไปตักของลุยลุยลุย เลือกเข้าไปอีกโอ้มายังไงโอ้เหลือตัวเดียวเกือบตายครับฟิกเกอร์ออกมาเลือดยังเหลือนิดนึงฮิวไปหนึ่งที่ยังไม่ตายช่วยมันหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห กูมาแล้วเพื่อน เอาไม่ถึงยี่ตัวที แม่ง โอเค อ้าวเสร็จเสร็จ เสร็จ เสร็จ อีเหี้ยไม่ตายโอ้เวรนะกูซวยแล้วไง โอ้แม่งไม่โดนหรอวะ โอ้โห โอ้โหโดนลำลำเต็มชุด โอ้แหวนเข้ามาแล้วอีฮิวยังช่วยกันอยู่โอ้แล้วจะวันนี้มอทอนเข้าไปอีก อ้าวตายหมดไอ้เหี้ยเวรแล้วไง อ้าวตายกันหมด <laughs> สวยแล้วไง โอเค ได้ป้อมอยู่ จัดไปเพื่อน ยู แม่ง มันเอาดาร์กไปเลยเฮีย พลาดเลยเรา แม่งเพราะจังหวะเมื่อกี้เลยเฮียยังมั่วเลยกูแม่งเอ้ยพลาดหมดเลย เอาเอาบูกูอีกโอ้โหพวกเวน วิว แม่งเอาไปหมดเลยว่ะ งานนี้สวยแล้วเรา รอฟอ อ่า พวกกูก็รอยีน่าเหมือนกันแหละ โอเคครับ โอ้โหเจอแล้ว อยากจะซัมติงมันเหลือเกิน อีเหี้ยลีลีน่าเจอกู เสร็จไปหนึ่งโอ้แม่งออกหลบเอ้ยเกือบกูตายเห็นดิ โอ้ แม่งมันไม่โดนอีกแล้วว่ะเสียดายว่ะ
Yeah.
damage ผมแรงนะแต่ว่าแม่งผม เอามันไม่ลงก็ตัวเลยว่ะ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
มาดิเอา
My wrath, my blood boils over like,
ใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
อีเหี้ยนี่ แม่งบ่อยเกิน ไปแล้ว
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
อื ม แม่งไปไหนแล้ว ล่ะ
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
เออมา
Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.
เออ เกือบโดนกู
Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูตายเฮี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 ย โอ้ my god เดี๋ยวดิออกของเฮียอะไรดีวะ แม่ง ออกอันนี้มาก่อนแล้วกัน อีกอีกสามสี่ร้อยเอง น่าจะ มึงโดนกู มึงโดนกูเฮียอะไรไงเฮียอะไรเฮียอะไรไงอื้อ อื้ออืมอีสัตว์ห้าวนักเหรอเย็ดแม่ อืม หืมห้าวนักเหรอ ห้าวนักเหรอเย็ดแม่ฮะมึงห้าวนักเหรอฮะเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบแป๊บนึงฮึบฮึบออกเฮียอะไรดีเออเออ เอออันนี้อันนี้นี่เออ มาแป๊บนึงไอ้สัตว์ออก damage มาเลยดีกว่า เออ damage แบบแรงๆไปเลยเอาเจาะเกาะเลยแหละเออมาอือ เยียบพอเล่นเนี่ยเจอกู ซ่าเหรอฮะมึงอะมึงซ่าเหรอฮะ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  ฮะ อ่าตายดิเฮียโอ้แม่งไม่แตก เหี้ยออกออกนี่ดีกว่า
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
เออเออ เออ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  เออเออเกือบแตกเหี้ย
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
น่า อยู่ ตัวเดียวอย่าง นี้เอ็งก็โดนพี่ ดีน้อง เย่
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
หลอกล่อหลอกล่อ
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
เออลิลีน่าแตก
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
อย่างงี้ก็สวยสิ พ่อ กูมาแล้ว เพื่อน เอาดิ เพื่อน เอาดิ อย่าไปหวั่นเกรง
I swear to God they all let me down.
อย่าไปหวั่นเกรง อย่าไปหวั่นเกรง
Just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
เอามัน อย่า
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
อย่าไปหวั่น เกรง อย่าไปหวั่นเกรง
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ไอ้สัตว์เกือบกูตายนะ อย่าไปหวั่นเกรง กูจัดการเองเพื่อน กูจัดการเองเฮียเอลสุแล้วกูจัดการมันเอง เดี๋ยวกูจัดการมันเองเพื่อน เออ เดี๋ยวกูจัดการมันเอง
I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems.
ไม่ต้องห่วง
Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
อื ม
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
นี่ไงกูมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวกูจัดการเอง เพื่อน
Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs.
อืม
Are you willing to go bleed?
มึงซ่ากับกูเหรอฮะฮะ ว้าย
I swear to God they all let me down.
ยู ชู
I always fought just to wear the crown.
ชู อ่า โดนหมดตีอ่ะ
I'm pissed off at these fucking clowns
กูบอกเลยโดนหมดไอ้สัตว์กูบอก เลยโดนหมด
who were all taught they deserve an ounce.
<laughs>
It's only worth it if you work for it.
สักเลยจริงๆ
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
กูทำไม่สุดแล้วเพื่อนที่เหลือ ก็เก็บงานเนาะ
I won't stop till I wear the crown.
<laughs>
I swear to God they all let me down. I always
รอเชี่ยอะไรแล้วมึงยังรอเชี่ย โอ้ สี่สี่ต่อสามเนี่ยมึงยังรออีกเหรอ เอาดิ เอาดิเฮ้ยจัดดิจัดดิพอเลยมันแตกแล้วน่ะ เอาดิเอาดิเออ เอาอีกเอาอีกเออมันลงอีกหนึ่งแล้วอืมเอามันเออนั่นแหละหมดแล้ว มา กูเกิดพอดีเลยเพื่อน งานนี้สนุกแน่นอน มา เออเอาหลุด จบไหม โอเค จบว่ะ <laughs> เฮีย อย่างมั่วเลยไอ้สุด โอ้โห ได้ที่ห้า <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อาร์ โอ อี นั่นเองนะแหมเล่นโคตรมันเลยโอ้ถ้าเล่นเป็นนี่บอกเลยสนุก สนุกจัดเลย อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ประมาณนี้ดีกว่านะ เออ สนุกเว้ย